กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอบ้านสวนฯ พระเครื่อง ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้จะเป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่สุขยโสธโรหรือพระครูบุรพาภิวัฒน์วัดหนองบัวบุรพาอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ จะเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยนะครับผม หลวงปู่สุขยโสธโรนี้ท่านจะมีชื่อเสียงเกี่ยวกับวัตถุมงคลประเภทตะกรุดนะครับผมมาในชั้นหลังเนี่ยพอท่านอายุมากขึ้นนะครับผมก็ได้มีเมตตาให้ศิษยานุศิษย์นะครับผมได้ สร้างเหรียญนะครับผมท่านก็ ลูกศิษย์ลูกหาก็ทำเหรียญไปถวายอยู่ประมาณ สองสาม รุ่นนะครับผมบางรุ่นก็จะไม่มีรูปหน้าของท่านนะก็จะมีแค่เป็นยันดวงแล้วก็เป็นลักษณะ เป็นเหรียญกลมขอบกงจักรแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีพวกที่เป็นล็อกเก็ตต่างๆนะครับผมแต่ว่าที่นิยมแล้วขึ้นชื่อมากที่สุดก็ คงจะหนีไม่พ้นพวกที่เป็นตะกรุดแล้วก็ผ้ายันต่างๆนะครับผม แต่ว่าเหรียญ รุ่นแรกนี้ก็ได้รับความนิยมอยู่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็เป็นเหรียญที่หายากซะด้วยนะครับผมเหรียญอาจจะมีมูลค่าทางการตลาดไม่แพงมากนักนะครับผมแต่ว่า ชาวบ้านร้านถิ่นในท้องถิ่น วัด หนองบัวบุรพาอำเภออาจสามารถนี่เป็นที่ต้องการมากนะครับผมเพราะว่าเหรียญมีประสบการณ์เกี่ยวกับอยู่ยงคงกระพันนะครับผมตามแบบ ฉบับของอาจารย์ท่านนะครับผมอาจารย์ท่านก็คือหลวงปู่โสบ้านฟ้าเลื่อมนะครับผมเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เกี่ยวกับเรื่อง สายเหนียวอยู่ยงนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องเวทมนต์คาถาโดยตรงเลยนะครับผมเพื่อจะให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมได้ ชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายกันนะครับผมเผื่อ ไปเดินตามแผงพระแล้วก็ เจอกับเหรียญนี้เข้านะครับผมก็อาจจะเป็นเหรียญเหรียญหนึ่งนะครับผมที่เรียกได้ว่ามีประสบการณ์แล้วก็ มีราคาที่ไม่แพงมากนักครับ เหรียญจะเป็นเหรียญทรงกลมนะครับผมยกขอบนะครับผมเป็นรูปกงจักรนะครับผมตรงกลางก็จะมี รูปของหลวงปู่สุขยโสธโรในแบบหน้าตรงครึ่งองค์นะครับผมตรงบริเวณ สังฆตินี่ก็จะมียันดวงนะครับผมซึ่งเป็นยันครูประจำองค์ของหลวงปู่สุขจริงๆนะครับผมอักษรที่เขียนไว้ด้านล่างนี้หลวงปู่ พระครูบูรพาภิวัฒน์นะครับผมจะเป็น สำนักศักดิ์ของท่านนะครับผมท่านจะเป็นพระครู ชั้นโทนะครับผม นี่ฮะก็จะวงเล็บไว้ว่าสุขนะครับผม ส่วนด้านหลังก็จะเป็นยันดวงนะครับผมแล้วก็ลงอักขระเลขยันนะครับผมภายใต้เรือนยันแบบที่เขาเรียกว่ายันดวงนะครับผมตัวอักษรจากซ้ายไปขวา ที่ระลึกในงานฉลองอุโบสถ วัดศรีหาราชบำรุง บ้านหนองยางงิ้ว ตำบลโหราอำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด เหรียญระดับความสวยนี่ก็เป็นการแกะพิมพ์ความสวยอยู่ในระดับกลางนะครับผม นี่ฮะด้านหลังก็จะเป็นเหรียญยกขอบเหมือนกันนะครับผมยกขอบพื้นเรียบนะครับผม สังเกตบริเวณขอบเหรียญพวกนี้ฮะจะมี ริ้วรอยของ พื้นบล็อกกลึงนะครับผมเป็นลักษณะคล้ายๆกับ ลายผ้านะครับผมนี่ฮะจะไม่ เป็นเสี้ยนเฉียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับผมจะเป็นลักษณะลายผ้าเลยเห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตขยายให้ดูครับผมเห็นไหมฮะ จะมีเหรียญที่ใช้บล็อกเดิมแล้วก็ปั๊มในชั้นหลังนะครับผมพวกลวดลายที่อยู่บนขอบเหรียญพวกนี้จะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ เนี่ย รูเจาะหูเหรียญนะครับผม พลิกปลิ้นออกมานะครับผม ขอบเหรียญบางส่วนนี้ก็ พลิกปลิ้นนะครับผมแล้วก็ ตัดขอบตามลวดลายกระหนกนะครับผมเป็นลักษณะสันภูเขาไปรับกับหูเหรียญในส่วนนี้นะครับผม วันที่แปดเดือนเก้านะครับผมวันที่แปด เก้า สิบเมษายนปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ ที่ระลึกในงานฉลองอุโบสถ วัดศรีหาราชบำรุง หลวงปู่โสวัดฟ้าเลื่อมเนี่ยครับผมนอกเหนือจากเป็นครูบาอาจารย์ของหลวงปู่สุข ยโสธโรแล้วท่าน ยังเป็นพระอุปัชฌาย์ด้วยนะครับผม หลวงปู่สุขนี่อยู่ศึกษาที่วัดสารศรีสไล บ้านฟ้าเลื่อมเนี่ยเป็นเวลานานถึงสี่ปีนะครับผมท่านก็ สอบนักธรรม ตรีโทเอกนะครับผมมาเรื่อยนะครับผมพอท่านได้นักธรรมเอกเนี่ยท่านก็ย้อนกลับมาอยู่ที่ บ้านหนองบัวนะครับผมวัดหนองบัวบูรพาซึ่งเป็น วัดบ้านเกิดของท่านนะครับผมจวดจน วาระสุดท้ายนะครับผมที่ท่านได้ ละสังขารแล้วก็ มรณภาพไปนะครับผมในวันที่เก้ามิถุนายนปีพศสองพัน ห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับผมสิริ อายุวัฒนมงคลของท่านได้แปดสิบเก้าปีนะครับ ในท้องถิ่นนะครับผมอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนี้นอกเหนือจากวัตถุมงคลที่เป็นวัตถุมงคลของบรมครูหลวงปู่โสวัด ฟ้าเลื่อมแล้วนะครับผมก็ มี เหรียญของ หลวงปู่สุขยโสธโรนี่แหละครับผมที่เป็นที่เสาะแสวงหากันนะครับผมเนื่องจากมีประสบการณ์เกี่ยวกับอยู่ยงคงกระพันนะครับผมแคล้วคลาดนะครับ ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ขึ้นชื่อมากครับ ผมก็ ขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมนำเอา มาเผยแผ่กิตติคุณบุรพาจารย์นะครับผมเหรียญ ตามท้องตลาดในสังคมการสะสมพระเครื่องนะครับก็ถือว่าไม่แพงมากนะครับผมเหรียญมูลค่าเหรียญนี่น่าจะอยู่ประมาณหลักร้อยกลางๆนะครับผมจนถึงพันกว่าบาทนี่แหละครับผมตามแต่สภาพความสวยงามนะครับผม ก็เก็บเอามาฝากนำมามาเล่านะครับผมเพื่อเป็นการเผยแผ่กิตติคุณบุรพาจารย์นะครับผมสำหรับใน เทปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม ยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ